สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักสิบบนนะคะ สูตรเก่า คลิปนี้นะคะจะมีทั้งหมดนะคะ3สูตรนะคะ สูตรที่1นะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออก221สูตรที่2นะคะ สถิติย้อนหลังตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก044สูตรที่3นะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก044สูตรที่2นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ2 3 4นะคะ เข้าที่4เข้าที่4หลัก10นะคะ สูตรที่2นะคะได้4 5 6นะคะ เข้าที่4หลัก10งวดถัดมานะคะ สูตรที่1เลขเด่นที่ได้นะคะ2 3 4นะคะ เข้าที่2หลัก10สูตรที่2นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ2 3 4เข้าที่2นะคะ หลัก10สูตรที่3นะคะได้1 2 3นะคะ เข้าที่2นะคะ หลัก10งวดถัดมานะคะ สูตรที่1นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ2 3 4นะคะ เข้าที่4หลัก10สูตรที่3นะคะ ขอไปค่ะ สูตรที่2นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะคือ4 5 6นะคะ เข้าที่4หลัก10สูตรที่3นะคะ เลขเด่นที่ได้3 4 5เข้าที่4นะคะ หลัก10งวดถัดมานะคะ สูตรที่1นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ คือ5 6 7นะคะ เข้าที่6หลัก10นะคะ สูตรที่2นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ4 5 6เข้าที่6นะคะ หลัก10สูตรที่3นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ5 6 7นะคะ เข้าที่6นะคะ หลัก10งวดต่อมานะคะ สูตรที่1นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ9 0 1นะคะ เข้าที่0หลัก10นะคะ สูตรที่2นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ9 0 1นะคะ เข้าที่0นะคะ หลัก10สูตรที่3นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ8 9 0เข้าที่0นะคะ หลัก10 งวดถัดมานะคะ สูตรที่1นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ6 7 8นะคะ เข้าที่7หลัก10นะคะ สูตรที่2นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ7 8 9นะคะ เข้าที่7หลัก10นะคะ สูตรที่3นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะคือ5 6 7นะคะ เข้าที่7หลัก10งวดต่อมานะคะ สูตรที่1นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ8 9 0นะคะ เข้าที่0หลัก10สูตรที่2นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะคือ901เข้าที่0นะคะ หลัก10สูตรที่3นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ901นะคะ เข้าที่0นะคะ หลัก10งวดต่อมานะคะ เลขเด่นนะคะ สูตรที่1 7 8 9นะคะ เข้าที่7หลัก10สูตรที่2นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะคือ5 6 7เข้าที่7นะคะ หลัก10สูตรที่3นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ6 7 8นะคะ เข้าที่7นะคะ หลัก10ส่วนงวดถัดไปนะคะ สูตรที่1นะคะ วิธีการคำนวณสูตรที่1นะคะ ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ใช้หลัก10คูณ3ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่1นะคะ หลักร้อยคูณ5ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่2นะคะ ใช้หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลักหน่วย5นะคะ คูณ3 5คูณ3ได้15นะคะ บวก2คูณ5นะคะ ได้10ใช้0บวก3หลักหน่วยนะคะ บวก2หลักหน่วยนะคะ5บวก0บวก3แล้วก็บวก2นะคะ เป็น10เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ0 0บวก1ได้1นะคะ1บวก1ได้2ตัวเลขที่ได้นะคะ สูตรที่1นะคะก็คือ0 0 1 2นะคะ สูตรที่1นะคะ ตัวเลขที่ได้นะคะ0 1นะคะ แล้วก็2ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ สูตรที่2นะคะ ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวใช้หลักหน่วยนะคะ แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่2นะคะ ใช้หลักหน่วยเหมือนกัน0นะคะ บวก 1นะคะ0บวก1นะคะได้1 1บวก1นะคะได้2 2บวก1นะคะ ได้3ตัวเลขที่ได้นะคะก็คือ1 2 3นะคะ ตัวเลขที่ได้นะคะสูตรที่2ก็คือ1 2แล้วก็3นะคะ ต่อกันด้วย สูตรที่3นะคะสูตรที่3วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่1ใช้หลักหมื่นนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้านะคะหมุนครั้งที่1นะคะใช้หลักหน่วยใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่2นะคะ ใช้หลักหน่วยใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่2นะคะหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะคะ4นะคะ หลักหมื่นบวก8นะคะหลักหน่วยบวก3นะคะหลักหน่วย บวก0หลักสิบ บวกนะคะ1หลักหน่วย บวกตามด้วย5นะคะคงที่4บวก8นะคะเป็น12บวก3นะคะเป็น15บวก0เป็น15บวก1เป็น16นะคะแล้วก็บวก5นะคะเป็น21นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ1 1บวก1นะคะได้2 2บวก1ได้3สูตรที่3นะคะ ได้1 2 3นะคะ สูตรที่3นะคะได้1 2แล้วก็3นะคะ สูตรที่1นะคะได้0 1 2สูตรที่2นะคะ1 2 3แล้วก็ สูตรที่3นะคะ1 2 3ตัวเลขนะคะก็จะชนกันที่1 2 1 2 1 2นะคะ แล้วก็มี3ชนกันนะคะ2 2สูตรแล้วก็1 2 1กับ2นะคะชน3สูตรนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะคะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ